วันนี้ก็
ไม่ได้มาผีลุกขึ้นมาข้างบนเฮีย
อยู่กับช่อง
เฮียพูดเอง
เฮียพูดเองอย่างนี้ทุกครั้งเลยบอกว่ามีมารยาทหน่อยเฮียอย่าไม่ควรขึ้น
Kotchkorn Naimai นะคะวันนี้ก็จะมา ย่างที่แต่งหน้า
เฮียพูดเอง
นี่คือห้องที่มีประวัติห้องนี้
วันนี้จะมากินข้าวแล้วก็
ทำไมผีถึงอยู่ในห้องน้ำ
ดู
ไม่ใช่นี่เป็นห้อง prop
พี่ทับทิว
เอาห้องบอส
ใช่
พี่เอกเล็กนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ห้อง prop ที่
นี่นะจ๊ะ
แกล้งอะไรอีกแล้ว
กินกับ
ไม่
หอยทอดนะคะวันนี้
เขียนนางเอก
กินเท่าที่มีนะจ๊ะ
อยู่เอาเอาเดียอ่า
ใครก็กินเท่าที่มีเนาะ
แน่นอนห้องนี้เป็นห้อง prop ที่จะบอกว่าเป็นห้อง
โอเคมา เราลากัน
prop ตั้งแต่แรกเริ่มที่เรามาย้ายมาอยู่ที่นี่
เออ
แล้วสิ่งของต่างๆ
อะแต่มี
ที่เป็นของมือสองหรือของอะไรก็ตามที่เราไปตามล่าหามาทุกอย่าง
น้องไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ได้
ใช่รวมถึงหุ่นที่ครูทรมีทำการปลุกเสกแล้วใส่เข้ามาในห้องนี้คุณจำหุ่นนั้นได้ไหม
น้องไว้อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ได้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 ที่อยู่ข้างล่างอ่ะ
เคย ใช่ มันอยู่ในนี้แหละจ้า
ที่เป็นผู้หญิงโอ้โหย
อืมแต่น้อง
หมวกให้นาง
กินอะเดี๋ยวมากิน
ลองไอ้
มันข้าวกันอยู่นะ
ขนลุกเลยทีนี้ ไม่หมวกมันขยับไงขอโทษครับอ่ะว่ามามีอะไรยังไง
คือหุ่นนี้นะคะ เอามาจากครูทรที่เขาบอกว่าเขาทำการแบบเอาวิญญาณเอาเข้าไว้แล้วเอายันมหาอุดอะไรไม่รู้เนี่ยเขาลงคาถาอะไรของเขาไว้
โอเค เดี๋ยว เรามากินกัน
ซึ่งพวกหนูก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะออกมาจริง
โอเค
ๆ หรือมีเหตุการณ์อะไรจริงๆจากตัวนี้
สิ่งที่ปาก
แต่ตั้งแต่มีหุ่นตัวนี้อยู่ในบ้านอ่ะ
แล้วก็มีน้ำกิน
คือเฟิร์นเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆก่อน
เฟิร์นอยู่ที่นี่
ใช่เฟิร์นอยู่ที่นี่เฟิร์นนอนที่นี่
อ่ะยกตัวอย่างเสียงแปลก
มันจะมีเสียงก๊อกแก๊กที่ชั้นสองอ่ะมีตอนแบบตีสองตีสามตีสี่แบบดึกๆไปเลยเพราะเฟิร์นนอนดึกก็จะแบบแต่ไม่ใช่เสียงวันยองเพราะวันยองนอนอยู่กับเฟิร์นข้างล่างแล้วก็มีปึ้งของร่วงบ้างอะไรบ้างข้างบน
ๆเออ อ่าอ่าอ่า มีตลอด
ใช่เรื่อยๆเลย แล้วก็มีเสียงเคาะประตู
อืม
แล้วก็มีเสียงฝั่งของของเบสฝั่งที่เก็บของกล้องอ่ะฝั่งนู้นก็จะมีเสียงแบบ
กูไม่กูระแวงแต่ไอ้ผีถ้วยแก้วแล้ว
มันปิดปิดต่อหน้าหนูเลยเมื่อกี้ ใช่ป่ะลมมั้ง
ลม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 
ลองเปิดหน้าต่างก่อน เปิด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 โอ้ยตกใจ
ใจหมดเลย
อุ้ย
เฮียมันจะไม่เชื่อเลยตั้งแต่ผีถ้วยแก้วละหลังจากเนี้ยเฮียระแวง
ผีถ้วยแก้วอ่ะผีถ้วยแก้วอะแกล้งแต่ว่าเรื่องที่เราในผีถ้วยแก้วอะจริงนะ
มากินกันจ้ะ
เอาเรื่องที่เราจริง
เรื่องผีในผีถ้วยแก้วอะจริง แล้วก็ทีเนี้ย อันเนี้ยมันพีคตรงที่ว่ากรีนคนเห็นผี
เออ
วันนั้นเขาไปออกกองกับเราดึกมาก แล้วเขาก็เลยไม่อยากขับรถกลับบ้านเพราะมันไกลเขาก็เลยนอนที่นี่
อืม อืม เอาละ
แล้วเขาแล้วตอนนั้นน้องเฟิร์นเฟิร์นอยู่ข้างล่างใช่ปะ
อยู่
เฟิร์นลงฟุตอยู่ แต่ว่ากรีนอาจจะขึ้นมาอาบน้ำก่อน แล้วประตูห้องเนี้ยมันแง้มอยู่มันไม่ได้ปิด
อืม
แง้มอยู่เพราะถ้าแง้มปุ๊บเราจะเห็นหุ่นตัวนี้เลยใช่ค่ะ
ถูก
แล้วกรีนอ่ะ เห็นเป็นมีเงาดวงตา เป็นตามองออกไปจากผ่านเนี่ยยืนตรงนี้แล้วมองออกไปตรงนั้น
ใช่
เพราะว่านางอ่ะเดินขึ้นบันไดมาปุ๊บแล้วเห็นเลยไง
เออเออ
คือมองออกไปอย่างนี้อุ๊ยพูดแล้วขนลุกเห็นแค่ตา
แล้วทำไมไม่เอาไปคืนเขา
ก็เขาให้มาแล้ว
เขาให้มาเลยเหรอ แล้วเราก็รับไว้
ใช่เขาบอกเอาไปเลยใช่
ใช่
ทั้งที่เขาเสกอะไรก็เข้าไปในนี้ก็ไม่รู้
ใช่
ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วก็ยังเอาไว้อย่างนี้
ใช่
แล้วกรีนบอกว่าอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วคราวเนี้ยเราอ่ะใช้เครื่องกล่องดนตรีไว้ที่เราไปบ้านคุณแก้มคุณแอนน่ะ
ใช่
เออ
แล้วมันกล่องไม่เปิดเลย แล้วเราวางไว้ตรงเนี้ย
เออเออ
แล้วอันนี้ครับทีมอยู่ห้องน้ำมันเปิดต่อหน้าทีม เครื่องอาจจะเสียได้ตอนแรกกับคุณอย่าคิดเยอะติดแล้วเฮ้ยไปแล้ววิ่งแล้ว
ยังไม่ติด
มันติดมันติด
ครับทีมกรีดร้องไห้เลย
ไอ้กล่องดนตรีนี่คือเปิดยากมากนะ
ใช่
คือมันต้องเซ็นเซอร์จริงขนาดไปบ้านคุณแอนยังไม่ติดเลยนะนั่งกันอยู่กี่คนก็ไม่ติด
ใช่
ใช่
แต่ที่นี่ติด
ใช่
ใช่
บ้านตัวเองเนี่ยนะ
ใช่
ใช่ คือตอนนั้นอ่ะ พี่ทิมอ่ะ ตอนแรกอ่ะ คือ Ghost Camp แล้วนอนแยกคนละจุดแล้วก็แบบว่าเหมือนกินบอกว่าเขาอ่ะอยู่ในห้องนี้
เออ
แล้วพี่ทิมอ่ะดันจับฉลากได้ห้องนี้ไง แต่แรก
อ๋อ
แล้วทีนี้พี่เอกก็ให้พี่ทิมเข้าไปในห้องน้ำ
คนเดียวเลย
คนเดียวแล้วเขาบอกให้พวกหนูออกไปให้หมดนอกบ้าน
ทำขนาดนั้นกับทัพทีม
ใช่
แล้วก็ออกกันหมดเลย
ใช
แล้วที่อยู่ในบ้านหลังนี้คุณจะปิดไฟหมดบ้าน
่
เฮ้ย
ไอพี่
เฮียจะเป็นแบบวันนี้
ไอ้เหี้ยว้าย
เอาได้เลยไม่กลัว
ไอ้บ้า
เฮียจะเป็นแบบวันวันมวนนั้น เพราะเฮียบอกเฮียไม่กลัวบ้านเพื่อน
แล้วอะ ไม่เอง
เฮียฟังก่อนมันยังไม่จบเท่านี้
อ่ะ
อ่า
เพราะยังมีประวัติอีกว่าหุ่นตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นหุ่นตัวนี้หรือเปล่า แต่น้องทรายที่ไปตัดต่อเกิดอะไรขึ้นอีก
อ๋อ น้องทรายที่เป็นตัดต่อเขาไปเข้าห้องน้ำห้องนี้แหละ
อันนี้ก็เดือด
อืม
ห้องนี้คือตัดต่ออะเวลาเขาทำธุระกันหนักอ่ะเขาจะไม่ค่อยเข้าด้านในกัน เพราะเดี๋ยวรบกวนคนอื่นเขาจะแยกมาเข้าห้องนี้ไม่ก็ห้องเฟอร์อะไรอย่างงี้
อ่า
ปุ๊บแล้วเขาก็นั่งอยู่ในนี้ แล้วตอนนั้นอะพวกหนูอะทีม production อะไม่อยู่เพราะว่าไปอินเดีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ทีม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 
กูเนี่ยไม่อยากมาเพราะแบบเนี้ย รายการเนี้ยเฮ้ยเอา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 ความรู้สึกณปัจจุบันตอนนี้เลยนะคือเริ่มกลัวแล้วว่ะ
เฮีย
เอาจริงๆ คือเริ่มกลัวจริงๆ
อย่ากลัว
คือเริ่มกลัวแล้วจริงๆนะเนี่ยเขาไม่เคยขึ้นมาข้างบนเฮ้ยเลิกเลิก
ยังยัง
พอ
เฮียฟังเฮียฟัง
มาก็ให้ฟังดิก็อย่าเล่นสิก็ให้ฟังก็อยู่เฉยๆกันดิ
โอเค
เนี่ยเอาไปเก็บวิกอ่ามาไม่มีอะไรแล้ว
แล้วทีนี้ทีม production ไม่อยู่ เพราะว่าเขาไปอินเดียกัน
อ่า
แล้วทรายก็เข้าห้องน้ำอยู่ห้องนี้
อืม
สักพักหนึ่งก็มีคนเรียก
เรียกยังไง
ทราย
อืม อย่างนี้เลย
อ้าวกับเพื่อนไง
เสียงเหมือนตาล
อ่าเสียน้ำตาล
อ่าเสียงเหมือนตาลทรายก็ครับพี่
อยู่ในนี้ก็ครับที่เลย
อยู่ในนี้
มีกล้องวงจรปิดไหม
กล้องมังมันบังมันบัง
ก็ติดกล้องไว้แล้วก็เอาลังบัง
ใช่เพราะว่าใช่เพราะว่าของเยอะ
อย่าไปใช้มันเลยนะกล้องติดก็เอากล้องบังไป
และทีนี้ทรายก็ครับพี่ไปรอบแรกก็ตาลก็ไม่ตอบทรายก็ครับพี่อยู่อย่างนั้น ก็มีคนเรียกอีกทราย
สองรอบ
ใช่สองสามรอบอ่ะมันก็เออเอออยู่อย่างนั้นอ่ะ
เออ
จนมันเปิดตัวออกมาไม่เจอใครก็เลยเดินกลับเข้าไปในห้องตัดต่อก็ถามว่าพี่ตาลเมื่อกี้ไปเรียกเหรอ
อืม
ตาลบอกไม่กูไม่ได้ไปเรียกมึงไม่มีใครเรียกเลย
ใช่ แล้วคราวเนี้ยเหมือนกับว่าทรายกลับไปที่หอแล้วทรายแฟนเขาฝันว่ามีนางรำมายืนมองอยู่เงี้ยอยู่
ใช่
ตอนนอน
เฮ้ยเอกกูไม่กล้าอยู่จริงๆ ขอคนอยู่ด้วยได้ปะ
เฮียบอกเองว่าเฮียไม่กลัวบ้าง
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
กลัววันนี้นะกลัวเฮีย
กลัวตั้งแต่เข้ามาในเนี้ย แต่ถ้าไม่เกี้ถ้าจะอยู่ข้างล่างอ่ะ บ้านเพื่อนไอ้เฮียไม่เคยกลัวเลยเพื่อนตรงไหนก็แล้วแต่ เฮียไม่เคยขึ้นบ้าน
อ่า
เพราะว่าเวลาขึ้นทีไรเอกจะบอกเฮียมีมารยาทนะครับ
โอ้
บ้านคนน่ะ บ้านเพื่อนต่อให้เป็นเพื่อนน่ะ เราก็อยู่กันได้แค่ข้างล่าง แต่ข้างบนมันเป็นส่วนตัวนะเฮียเฮียก็เลยไม่เคยขึ้นไงอันนี้อันนี้พูดจริง
เอาฮีเฮียถือว่าเห็นแก่เฮีย ผมจะอยู่ข้างล่างผมไม่ออกนอกบ้านเพราะผมอยู่ข้างล่างกันหมดเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยววิ่งมา
อ่ะโอเค อ่ะ ข้างบนไม่มีเลยเหรอ
ข้างบนไม่มีใครอยู่ หรือว่าจะให้อยู่นอกบ้านหมดเลย แบบทีม
เอาเอาอยู่ข้างล่างข้างล่าง
เออโอเค
เอาอย่างนี้นะเฮียเล่านิดเดียวสั้นๆ
เออ
เมื่อล่าสุดที่เฮียบอกว่าเฮียเจอ
อืม
กับบุ๊กอ่ะ อันนี้เฮียเจอกับบุ๊กเลย แล้วทัพทีมก็ไปด้วย วันนั้นที่เฮียกำลังขับอยู่อ่ะ อันนี้เฮียไม่ได้เคยเล่าที่ไหนเคยเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ขนลุกแล้วอะไรอ่ะ
เรื่องอ๋อบนบนรถถนน
เฮียกำลังขับรถอยู่บนทางด่วน ตอนนั้นจะไปเมืองทองไปดูคอนเสิร์ตอิ้งค์วรันธรกัน เฮียก็ขับอยู่เนี้ยทางด่วนนะกำลังจะเข้าข้างหน้าอีกสักวันสองกิโลมันจะเป็นที่จ่ายค่าทางด่วน เฮียเรือไปมองกระจกหลัง เห็นรถเหมือนรถนำขบวน มอเตอร์ไซค์ตำรวจเขาขับอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย
โยกไปโยกมา
อยู่อย่างเงี้ยโยกจะโยกซ้ายก็ไม่ไปขวาก็ไม่ไปเฮียก็กูไปขวางเหรอวะอะไรเงี้ยเฮียก็เฮียอยู่ขวาสุดเฮียก็บอกมาม้าดูข้างหลังดิมันนำขบวนมาแล้วมันจะแทรกเราหรือเปล่าวะหรือยังไง บุ๊กก็เลยหันไปดู บุ๊กก็เห็น บุ๊กก็บอกว่าตาก็หลบซ้ายสิจังหวะหลบซ้ายออกไปปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บเฮียก็มองอยู่นะเขาเบียดขึ้นมาข้างๆเฮียข้างนี้เลยเขาก็ยังอยู่แต่เขาขับอย่างนี้นะเขาไม่ได้ขับตรงๆอย่างนี้นะเขาขับอย่างเงี้ย เหมือนแบบ แล้วก็แบบเอ้ยมันนำขบวนยังไงวะแบบจะไปยังไงวะบุ๊กก็บอกป้าก็หลบให้เขาสิหลบเลยเนี่ยเขานำขบวนเข้ามาแล้ว หรือเขาอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าอ่ะเฮียก็เลยหลบเบี่ยงซ้ายนิดนึงจังหวะที่บุ๊กหันมาว่าเฮียปุ๊บหันไปอีกทีหายไปแล้ว บนทางด่วนนะเว้ยเฮียก็เลยมองกระจกเฮ้ยมันหายไปไหนวะมันไม่มีทางออก แล้วจังหวะที่หายไปคือจังหวะที่เฮียหยุดจ่ายไอ้ค่าทางด่วน
การจะเข้าทางด่วน
ใช้ไอ้ติ๊ดติ๊ดๆอ่ะเฮียก็บอกเฮียก็พยายามดูเฮ้ยมามันไม่มีมันไม่มีทางออกทางด่วนมันมีทางออกที่ไหนอ่ะ
หมูกรอบอร่อย
อืมอืม
อืม
มันไม่มีแบบแล้วมอไซค์
คือก็ต้องลงผ่านตรงนั้น
โอ้ไม่แต่ทางด่วนนี่คือทางจ่ายแล้วต่อไปอีก
เออเออเออ
ไม่มีลงข้างล่าง
เออเออเออ
หายไปเลยคันนั้น อันนั้นก็คือแบบคาตาเลยก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ใช่จะเห็นกันทั้งสามคนบีบีก็เห็นใช่ไหมคะ
บีบีไม่เห็น
เอาบีบีหลับ
บีบีนั่งอยู่ข้างล่างไอ้นั่งอยู่ในรถแต่นนั่งแบบนอนๆอะไรเงี้ยแต่เฮียเห็นกับบุ๊กสองคนว่าไอ้รถคันเนี้ยที่มันขับงงเงียงงเงียอย่างเงี้ยเออขับอย่างเงี้ยแบบใส่ไปใส่มาอย่างเงี้ยมันเหมือนแต่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบกูไปขวางเหรอวะ
อืม
หายไปกับตา อันนั้นก็คือน่าจะเปิดเนตรอีกแล้ว
อืม
เออเฮียชอบเห็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบ้านโบไงเฮียก็เห็นพร้อมบุ๊กเลยที่เป็นคนที่ขึ้นรถสุธีไป
คิดพี่คิดว่าบ้านห้องเนี้ยเฮียได้เห็นแน่วันนั่งในห้องน้ำคนเดียว
แล้วก็ไม่เล่น
ไม่เฮียหรอก
แล้วก็ไม่อยู่
เฮียเป็นคนบอกบ้านเพื่อนเฮียไม่กลัว
นี่ก็กลัวเป็นนะ
ไม่เอา
แล้วเอาอย่างนี้มาไว้หน้าห้องน้ำเนี่ย
ไม่อยู่ในห้องเพราะไม่มีที่เก็บไง
ใช่
เอางี้เฮียอยู่เอานี่ออกได้ไหม
ไม่ได
มันเป็น
้
signature
เดี๋ยวเผื่อเขามายืนตรงนี้ซ้อนสอง
โอ้โห
ใช่
โอ้โห
มีอีกเรื่องหนึ่งเผื่อเฮียจะอยากอยู่เรื่องนี้ เรื่องนี้เด็ดเลย คือไม่รู้ว่าคนคนนี้มาจากไหน
อ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นชื่อของใคร แต่พวกหนูอะถามวันนั้นมีคนถาม น่าจะไกด์ใช่ไหมไกด์
พี่โก้พี่โก้
เออพี่โก้หรือไกด์นี่แหละเป็นคนถามว่าแบบคนที่กำลังคุยกับ spirit box อยู่อันเนี้ยคือใครอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ตอบมาว่าเขาชื่อตาบัว
เออเออ พูดด้วยนะตาบัว
ใช่ ตาบัวซึ่งผีในบ้านเนี้มีเยอะ มีพี่คนนี้ มีน้องกุมาร แล้วก็มีผีที่อยู่ในห้องพี่พี่เอกน่าจะเป็นผีเจ้าที่
เออ
อ่า ห้องทำงานข้างล่างห้องพี่เอกใช่ค่ะ แล้วตาบัวนั่นน่ะไกด์เขาก็เลยเป็น feel ว่าขอเลขหน่อยได้ไหมตาบัวแน่จริงแบบถ้าแน่จริงก็บอกเลขมาเลย แล้ววันที่หนูถ่ายเป็นวันที่สิบห้าคือวันที่สิบห้าซึ่งพรุ่งนี้เช้าหวย
เออ
อร่อยมากเลยย่อยอยากกินเลยทุกคน
ออก เพิ่งผ่านมาไม่นานเลยเนี่ย ปุ๊บตาบัวบอกมาสองห้า
อร่อย ทุกคน
เขาออกมาจาก spirit box เลยเหรอ
อร่อยมาก
ใช่
สองห้า
สองห้าแล้วพอวันนั้นทุกคนไปซื้อหวยกันถูกเพราะอีกวันหนึ่งออกสองห้าจริงๆห้าสองสองห้า
อร่อย
ลองให้เฮียอยู่ในห้องน้ำดูก่อนว่าสัมผัสอะไรได้ไหมแล้วถ้าไม่มีเฮียสัมผัสไม่ได้ค่อยเอาเครื่องวิทยาศาสตร์ขึ้นมา ดูว่าเป็นยังไงครับ let's go
อร่อย
ตอนนี้นะ เฮ้ย ก็บอกสิ
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับ แม่บุ๊กกับบีบีก็มาดูให้กำลังใจป๊าป๊าครับ โดยการนั่งอยู่ที่ห้องที่เฮี้ยนที่สุดนะฮะที่คนเจอวิญญาณนะฮะทุกคนนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้เฮียรู้สึกยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวค่อยถามแม่บุ๊กเป็นไงฮะอาการเป็นห่วงเฮียไหมฮะ
ดูนี่ช็อกอะ ไม่ได้ช็อกเพราะผีหรอกน่าจะช็อกเพราะว่าเสียงพวกเราด้วย
เป็นไงครับเฮียรู้สึกอะไรบ้างไหมครับ
เอาตรงๆโคตรน่ากลัวเลยรู้ป่ะต้องมานั่งประจันหน้ากับหุ่นนะ
ตอนนั้นคุณน้ำทิมร้องไห้นะแม่บุ๊กนั่งอยู่
ใช่น่ากลัวน่ากลัวมาก
มองหน้ากับหุ่นเห็นตรงข้ามกันเลยเนี่ย พยายามหลบๆอยู่เนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวผมช่วยเฮียหายกลัวนะฮะ ถ้าวิญญาณที่ได้ยินผมนะครับ ช่วยออกมาให้เฮียเห็นหน่อยครับหรือทำเสียงให้เฮียได้ยินหน่อยครับผม
โอเคหวังว่าป๊าจะไม่ตกใจนะหืมหนาวกว่าเดิม
เฮ้ยเฮียหลอนหุ่นมากเลยตอนเนี้ย
แล้วเฮียได้ยินเสียงอะไรหรือแบบมีคนเรียกเฮียไหมฮะ
เฮียไม่รู้ว่าเฮียเวียนหัวจากการกินอูนิหรืออะไรนะ แต่มันพอมองหุ่นแล้วมันเหมือนใสๆยังไงไม่รู้
มันใจสาย
เฮียน่าจะมึนจากกูนิครับ
ไม่แล้วถ้าเฮียมองอย่างอื่นแล้วมันรู้สึกใสๆไปถ้าจ้องอะไรที่นิ่ง
เออแล้วเฮียมองอย่างอื่นแล้วมันใสครับ นอกจากหุ่น
ไม่มีอย่างอื่นสายนะก็มันก็มองมันมันต้องเห็นนะเพราะเรามันนั่งตรงข้ามกันเลยไง
ๆมันใสๆอะ
อืมแล้วเฮียได้ยินเสียงอะไรไหมฮะแปลก
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ๆ คือปกติเลยใช่ไหมฮะ
ทำไม
แค่รู้สึกไปเองว่ากลัวใช่ไหมฮะ
ใช่เลยแบบนั้นเลย
เฮียครับ
ครับ
เฮียลองสวดชินบัญชรลองดูไหมฮะ
โอ้โหให้สวดออกกล้องเลยเหรอ
สวดออกกล้องเลยลองดู เผื่อมันมีอะไรแปลก
ชินบัญชรสิบห้าบทอะนะ
เอาแค่นิดเดียวก็พอเฮีย
อุ้ยแบบยอต้องดูโพย
เฮ้ยบทนี้ถ้าสวดต้องสวดให้จบนะ
ได้เฮียเฮียลองสวดแล้วเฮียจะรู้สึกอะไรไหมฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังธนะโภคังพระวันตุเมอธิกาเยกายะยะยะเทวานังสุยตังสุตวาอิติปิโสภควายามาราชาโนทาเวสสุโนมรณังสุขังอรหังสุปโตนะโมพุทธายะ เกสโตปิติภะสิงสุวิโยวะปะปังอโรนิสิโนสิริสัมมโนโสภิโตมุนิปุงโว ปุมาลกัสโพไม่สีเจอพระโกโสไม่หังพระเทนี้จังปฏิทิสิคุณากโร เฮ้ยอยู่ๆวอมันร้องขึ้นมา
ร้องร้องยังไงฮะ ไม่ได้กดอะไรเลยฮะ
มาฟังในกล้องมันอยู่ๆมันก็โป้ขึ้นมาเลยอ่ะภูมินักสโพสีเจอภูมินักสโพสีเจอภูมินักสโพสีเจอ
ใช่ฮะมันมันเคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่ามีคนเรียกออกมาจากวอเหมือนกันครับ
เหมือน เหมือนแบบให้หยุดสวดอ่ะ
ฝั่งนี้ไม่ได้ยิน
แล้วแล้วจะฝั่งนี้ไม่ได้ยินนะฮะเฮียเฮียแล้วเฮียสวดเสร็จยังฮะ
ยังดิ
ว่าเฮีย
มันต้องสวดให้จบไหมฮะ
ได้
มันต้องสวดให้จบใช่ไหมฮะ
งั้นขอสวดให้จบก่อน
โอเคฮะเฮียสวดต่อเลยก็ได้ฮะ
กุมารกัสสโปเถโรมเหสีเจปะโกโสเมหังวเนนิชังเปสิสิคุณกโรปุณโนอังคุลิมาโลโจอุปลีนัทสิวิลีตลาเป็นปัญจอิเมชาตานลายเตปิตกามามะมหิตเลสทาเปเรนุมสเพเตมหาภูริสัตภา อิเจวะมันโตสุโภโทสุรุโขที่นานุภาเวนะชิตุบันโทธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆอีกแล้ว สังฆานุสังฆานุภาเวนะชิตตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาลิโตจรมิชินาปัญชเวติสาธุ
เป็นไงบ้างครับเฮียตอนสวดมีอาการยังไงบ้างครับ
วอดับไปแล้วอ่ะ วอดังโป้งแล้วก็ดับไปเลยอ่ะ โทรหาข้างล่างก็ได้เมื่อกี้สวดสวดอยู่ได้ยินปะเสียงวอดังตู้อีกแล้วอ่ะ รอบที่สองอะนะ
ฮัลโหลครับเฮียเกิดอะไรขึ้นครับวอใช้ไม่ได้เหรอฮะ
เมื่อกี้สวดจะจบอยู่แล้ว มันดังโต๊ดแล้วก็หายไปเลย
แล้วตอนนี้พังแล้วเหรอฮะวอเอ้าทำไมโทรซ้อน
เฮียบาสโทรมาอ้าว
เอ้าทุกคนครับตอนนี้เฮียโทรมามันก็ตัดสายเองอีกครั้งที่เฮียก็กดคุยคุยกับผมแล้วใครกดซ้อนมา
คือ ใช่คือเฮียบาสโทรหาพานุใช่ป่ะแล้วมันก็มีสายเรียกเข้าจากเฮียบาสในไลน์ที่คุยอยู่
เออ แล้วเฮียบาสคนไหนโทรมาเนี่ยเฮียบาสได้ยินไหมฮะ
ได้ยินชัด
เออเหมือนมีคนโทรมากับเฮีย
ใครโทร
เพราะว่าตอนเมื่อกี้เราคุยกันอยู่ดีแล้วมันมีเฮียบาสโทรขึ้นมาอีกสายหนึ่ง
ไม่มีเฮียโทรครั้งเดียว
มันอาจจะค้างก็ได้ครับ ทุกคนตามวิทยาศาสตร์มันอาจจะอินเทอร์เน็ตค้างอะไรก็ได้นะทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่าผีนะฮะโอเค แล้วแล้วเฮียบาสเป็นไงบ้างฮะ คือมันตอนที่เฮียสวดมันมีอะไรมาขัดขวางเฮียห้ามสวดใช่ไหมฮะ
อ่ะถ้าเกิดคิดตามหลักคิดตามหลักก็คือจริง ๆ เพราะว่ามันขัดในการสวดอ่ะ เพราะว่าสวดอยู่รอบแรกก็ตู้ดรอบที่สองก็จะสวดจะเสร็จอยู่แล้วมันก็ตื้ดแล้วก็ดับไปเลย
โอเคครับเฮียเดี๋ยวผมจะลองให้เฮียสื่อสารเดี๋ยวเอา spirit box ให้นะครับ
โอ้
ลองคุยดูว่าเมื่อกี้มาขัดขวางหรือเป็นใครทำไมอะไรยังไงแต่เฮียตอนนี้เฮียไม่เห็นผีเลยใช่ไหมครับปกติเลยใช่ไหมครับ
ปกติครับยังไม่เห็นอะไร
แล้วนี่เสียงเรียกอะไรไหมปกติหมดเลยทุกอย่าง
ทุกอย่างปกติไม่มีเสียงเรียกไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น
โอเคครับเดี๋ยวเอาเอาเครื่องวิทยาศาสตร์ไปให้ฮะเฮียไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เลยเรียกบุ๊กลองไหมฮะ
อนุอาจจะไม่ได้กินอูนิถาต่อไป
อ่ะตอนนี้ได้เครื่องมาแล้ว
เฮียลองคุยดูว่าเป็นใครในห้องน้ำวันนี้ไม่โผล่มาเหรออะไรอย่างเงี้ยเฮียลองถามดูเลยฮะ
ในห้องนี้มีวิญญาณอยู่ไหมครับ ในห้องนี้มีใครอยู่นอกจากผมไหมครับ เมื่อกี้ที่ผมสวดมนต์อยู่มีใครมาขัดจังหวะไหมครับ อะไรวะ ในห้องที่อยู่ตรงนี้มีใครอยู่นอกจากผมไหมครับ อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอใช้
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
เขาตอบอะไรไม่เฮียลองไหมครับ